สวัสดีครับ พบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีด้อมหัสวีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปนี้จะมุ่งตรงถึง เข้มโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าจะพูดถึงเรื่องราวนะครับ ของชาวPantipนะครับที่มีต่อ พี่เข้มเรานะครับ ก็คือวันนี้เราจะไปส่องกระทู้แรกเลยนะครับ ที่ พูดถึงเข้มหัสวีนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะเข้าวงการใหม่ๆเลยนะครับ กับกระทู้นี้นะครับ ไฮโซสะออนแม็กกี้อาภาบวกเข้มหัสวีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับโดยมีข้อความนะครับ บอกว่าเครดิตในรูปช่อง7ดันพระเอกใหม่อีกคนแล้วจ้า หล่อมากๆ ร่วมด้วยอ้อมอังคณาเบนสันติราชนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับรูปในนี้รูปภาพแรกนะครับของ ทางเว็บPantipนะครับ ที่มีการโพสต์ถึงเข้มหัสวีนะครับ โดยผู้โพสต์นะครับก็คือสมาชิกหมายเลข 3904295 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกระทู้อื่นบ้างนะครับ ที่มีการ โพสต์ถึงพี่เข้มเราแรกๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าพลาดเลยนะครับ ที่จะกดปุ่มติดตามช่องนี้นะครับ พร้อมกดกระดิ่งกันไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเข้มหัสวีและมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ เพราะช่องTIMEกระแสนะครับ สนับสนุนน้องทั้งสองคนอย่างเป็นทางการนะครับ แต่นักแสดงท่านอื่นๆ ทางช่องTIMEกระแสก็สนับสนุนเหมือนกันนะครับ ถ้ามาร่วมงานกับพี่เข้มกับน้องมุกนะครับ เราก็จะนำมาพูดถึงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทู้แรกนะครับไฮโซสะออนแม็กกี้อาภาบวกเข้มหัสวีนะครับเดี๋ยวมาดู กระทู้อื่นกันบ้างนะครับ ว่ามีใครพูดถึงพี่เข้มบ้างแรกๆ มีใครว่าอะไรพี่เข้มหรือเปล่านะเข้ามาดูกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็น หน้าตานะครับของเว็บไซต์Pantipนะครับ นะครับใน กระทู้แรกๆนะครับต้องเรียงลำดับนะครับจากด้านล่างไปด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระทู้แรกที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นะครับกระทู้ที่2ก็ 7HD แนะนำละครใหม่ช่อง7ไฮโซสออน by บริษัทมีเดียซีนนะครับ เข้มทับทิมลงละครคู่กันเย็นหรือหลังข่าวเจนใหม่7สีเข้มหัสวีหน้าตาดีสุด มีการพูดด้วย มีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมอ่านกระทู้แต่ละกระทู้ก่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับ ทับทิมอัญญารินพบเข้มหัสวีในสาบสมิงค่ายโคลิเซียม อัปเดตละครใหม่7สีสาบสมิงทับทิมเข้มบทโทรทัศน์อาร์มอิสระ CG ทุน10กว่าล้านทำล่วงหน้าไปกว่าครึ่งเรื่องแล้ว7สีจับคู่ทับทิมอัญญารินพบเข้มหัสวีลงละครดราม่าลึกลับข้ามภพข้ามชาติฟอร์มยักษ์ เจ้าสมิง ตอนแรกเป็นเรื่องสาบสมิงนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเจ้าสมิงนะครับช่อง7ดันเข้มหัสวี พระเอกใหม่หน้าคล้ายพี่สอนราม <laughs> เข้มหัสวีเป็นคนแรกในทศวรรษของช่อง7เลยปะคะที่เข้าถึงแล้วก็มาเป็นพระเอกเลย1 พฤศจิกายนนี้นะครับฤกษ์ดีนะครับละครฟอร์มยักษ์เจ้าสมิงนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระทู้แรกๆนะครับที่มีการพูดถึงนะครับมีการพูดถึงด้วยเข้มหัสวีต้องปังต้องเปรี้ยงแน่ๆ นะครับโดยกระทู้ทั้งหมดนี้นะครับมาจากปีพุทธศักราช 2560 นะครับก็คือเมื่อเกือบ 4 ปีก่อนนะครับ มาดูกันนะครับ ดูกระทู้นี้ละกันนะครับเจนใหม่7สี มาดูกระทู้นี้กันนะครับเจนใหม่7สีเข้มหัสวีหน้าตาดีสุด นะครับ โดยผู้ ตั้งกระทู้นี้นะครับสมาชิกหมายเลข816547นะครับ รูปนี้ออร่าพระเอกมาเลยยิ่งได้เจ๊ดันระดับแม็กกี้แสดงว่าช่องกระดัน ก็คือแม็กกี้นะครับ เป็นนางเอกนะครับที่ดันพระเอกหลายเรื่องแล้วนะครับที่ผมจำได้นะครับละครเรื่องแม่ค้านะครับที่ดันพี่ไม้ภัทรเดชนะครับตอนนั้นเป็นละครเย็นอยู่เลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเห็นไหมครับพี่ไม้ภัทรเดชนะครับก็ขึ้นเป็นพระเอกแถวหน้าของช่อง7ไปแล้วนะครับซึ่งณเวลาตอนนั้นนะครับ พี่เข้มเรานะครับยังโนเนมอยู่เลยแล้วก็ได้พี่แม็กกี้นะครับ เข้ามา มาเป็น เจ๊ดันนะครับ <laughs> ให้กับเข้มหัสวีร์จนเข้มหัสวีร์มีวันนี้นะครับรูปนี้ออร่าพระเอกมาเลยยิ่งได้เจ๊ดันระดับแม็กกี้แสดงว่าช่องอ่ะก็ดันก็สมควรดูหรอก หน้าคล้ายทั้งแซมยุรนันท์บวกสอนรามดึงทั้งคนดูรุ่นเก่ารุ่นใหม่รูปร่างและหน้าตาปั้นได้หลากหลายตัวสูงหน้าได้ทั้งไทยแขกลูกครึ่งฝรั่งที่เนี่ยเหลือแต่เสียงพูดและบุคลิกการแสดงยังไม่เคยเห็นและความแมนความเท่แต่ของแบบเนี้ยมันก็ฝึกกันได้รู้แต่ได้เปรียบ ใครต่อใครเรื่องหน้าตานี่แหละแถมมีความคล้ายพระเอกดังให้สะดุดตาตั้งแต่แรกเห็น นะครับ บางทีก็อยากให้เป็นคุณภาคดาวพระศุกร์เหมือนกันนะคู่มุกดา <laughs> มีการพูดนี้ด้วยแต่อีกใจก็อยากให้เป็นละครเย็นแม่เคนเข้มมะเหมี่ยว นะครับอันนี้เขาเชียร์กันปี 2560 นะครับเนี่ยบางทีก็อยากให้คู่มุกดาซึ่งตอนนั้น พี่เข้มเรายังไม่ได้วนเวียนมาเจอมุกดาเลยนะครับ เรียกได้ว่าสมาชิกหมายเลขนี้แม่นเหลือเกินนะครับแล้วก็มีคนนะครับที่จะเชียร์ให้เข้มคู่กับมะเหมี่ยวนะครับแต่ก็ได้มาร่วมงานกันในเรื่องเขยบ้านไร่กันแล้วนะครับ หน้าแบบเข้มมาน้อยคนจะบอกว่าไม่เห็นหล่อเลยธรรมดามากเชื่อดิ <laughs> เชื่อครับเชื่อครับ มาดูนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรน้องคิดว่าความชอบคนเราไม่เหมือนกันตั้งกระทู้แบบนี้จะทำให้คนไม่ชอบน้องเปล่าๆโดยเฉพาะหัวกระทู้ ไม่หรอกครับ <laughs> ไม่หรอกครับสมัยนี้แบบคนน่าจะเปิดใจกันมากขึ้นนะครับในเรื่องการตั้งกระทู้อะไรต่างๆถ้าเกิดคนที่มีความชอบก็อาจจะ ก็กดเข้ามาดูใช่ไหมคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูแค่นั้น <laughs> ถูกไหม คนนี้แหละที่น่าจับตามองพระเอกหลังข่าวคนล่าสุดสาบสมิงนะครับ ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเรื่องเจ้าสมิงใช่ไหมครับ ก็โอเคดีนะรอดูการแสดง นะครับ เจ้าของกระทู้ก็มาบอกว่าใช่คนเราชอบไม่เหมือนกันก็เพราะเราว่ามองว่าคนเนี่ยหน้าตาดีสุดในมุมมองของเราไงล่ะไม่ได้มีเจตนาตั้งกระทู้เพื่อให้คนไม่ชอบหรือหมั่นไส้เข้มนะไม่เคยมีเจตนาแบบนั้นเลยแค่อยากจะสื่อว่าคนเนี่ยหน้าดันสมควรดันและได้อธิบายแล้วว่า หน้าตาแบบเนี้ยดึงคนดูได้ถึง2รูปเหมือนเจ้าของกระทู้ไม่รู้ฝีมือแต่ตอนนี้วิจารณ์ได้แค่รูปลักษณ์นะครับคนนี้โอเคอยากให้แสดงบทเถื่อนๆนะ แนวย้อนไปในยุค 2499 เราเป็นคนน้อยคนอ่ะพวกนั้นได้ไหมอ่ะไม่ได้แอนตี้อะไรนะแต่รู้สึกอ่ะหน้าตาเฉยๆอ่ะสำหรับคำว่าพระเอกอ่ะนะไม่ได้หมายถึงเทียบกับคนทั่วไปอ่ะ นะครับเราก็คิดอย่างนั้นล่ะรอส่วนในบรรดาเจนใหม่ ช่อง7ดันเลยค่ะเป็นพระเอกที่มองแล้วมีเสน่ห์นะคะอยากให้เล่นหลังข่าว เลยการแสดงขอดูอีกที ใครเป็นผู้จัดการอ่ะเล่นดีหน้าตาดีบางทีก็ใช่ว่าจะมีละครนะแต่ถ้าเด็กของผู้จัดการดังอ่ะได้เล่นตลอดเหมือนพระเอกอ่ะตอนนอที่หลายๆคนในเนี่ยบ่นกันแต่ก็ยังเป็นพระเอกอยู่นั่นแหละ พระเอกตอนนอใครหรือเปล่า พระเอกตอนนอคือใครนะ ก็คือยุคสมัยเนี่ยก็คือถ้าเกิด นักแสดงนะครับมีอัธยาศัยที่ดีมีผู้ใหญ่ที่รักนะครับจะ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ จะมีงานเข้ามารัวๆนะครับไม่ว่าพระเอกคนนั้นจะ หน้าตาอะไรยังไงนะครับแต่มันดูที่การกระทำกันมากกว่านะครับสมัยนี้แล้ว นะครับ หลายๆคนนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงรูปลักษณ์นะครับตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เห็นการแสดงอะไรของพี่เข้มเลยก็ มีการวิจารณ์พี่เข้มเราหน้าตาเหมือน ศรรามเทพิทักษ์เหมือนอานัทลาพานิช เหมือนคุณแซมยุรนันท์เหมือนคุณโอวรุฒนะครับ ซึ่งน้องเข้มเรานะครับก็ไปได้หลายแนวจริงๆนะครับ ตอนนั้นก็มีแบบหน้าตานะครับที่เป็นที่โดดเด่นนะครับเป็นที่น่าจับตามองนะครับว่า แบบ เรื่องแรกนะครับก็ได้ กลายเป็นพระเอกแล้วนะครับก็ไม่เคยแบบรับบทรองอะไรมาก่อนไม่เคยรับเชิญในฟ้ามีตาอะไรเลยจู่ๆก็ พุ่งมาเป็นพระเอกเลยนะครับแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับที่แบบนานๆทีจะเกิดกับช่อง7นะครับถ้าย้อนไปในสมัยหนึ่งนะครับสมัยพี่เวียศุกลวัฒน์นะครับจู่ๆก็โดดมาเป็นพระเอกเลยละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวเป็นยังไงครับตอนนี้นะครับกลายเป็นเบอร์หนึ่งของช่อง7สีไปแล้วนะครับอันนี้ก็ดูกระทู้แรกนะครับกระทู้แรกนะครับที่พูดถึงเมื่อต้นคลิปนะครับบอกว่าหน้าตาแบบเนี้ยพระเอกช่อง7อ่ะแน่นอนหล่อเข้ม smart มากค่ะ แล้วก็คุณหยกจีเนี่ยนะครับบอกว่ารอช่องประกาศตอนเย็นๆอ่ะวันนี้คงมีสวยซ่อนคมแน่ๆนะครับ แคสเล่นๆจริงเหรอนักข่าวคนเนี้ยข่าวตรงหลายทีละ <laughs> แล้วก็ตามนี้ละจ้าพี่เขาชอบบอกแคสเล่นๆและฝันว่าคู่น้นคู่นี้เลิศอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเพจนั้นใช่ไหมครับเพจอะไรสักอย่างนะครับที่ ชอบมโนแต่มโนเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะ <laughs> นี่สมาชิกคนนี้บอกว่าเข้มบางมุมคล้ายพี่หนุ่มสอนรามก็อย่างที่บอกว่าหน้าพี่เข้มเรานะครับคล้าย พี่แซมยุรนันท์นะครับคุณโอวรุฒแล้วก็ คุณสอนรามเทพิทักษ์นะครับคุณอนัทลาพานิชนะครับ มาดูอันนี้ก่อนนะครับเข้มหัสวีร์ต้องเปรี้ยงแน่ๆนะครับ หน้าตาดีหล่อการพูดการจาการสัมภาษณ์นะครับคือพูดเก่งพูดดีมากๆเลยช่อง7ดันหลังข่าวต่อเนื่องไปเลยจ้ามันใช่นะ นะครับหลายๆคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคนมันจะมีพรสวรรค์และออร่าทางการแสดงเรื่องแรกก็เกิดแล้วล่ะถ้าได้ลงแนวรักโรแมนติกหรือมีคู่จิ้นดังแน่นอนโอ้โห คอมเมนต์นี้แบบตรงเพงเลยนะครับอันนี้เขาโพสต์เมื่อวันที่3พฤศจิกายน2560นะครับ พอมีแนวรักโรแมนติกนะครับอย่างโซ่เวรีมาแล้วก็มีคู่จิ้นอย่างน้องมุกนะครับเห็นไหมดังเลย <laughs> นะครับถือว่าเป็นการคอมเมนต์ที่แบบแม่นมากเลยนะครับคุณมาจากโลกอนาคตใช่ไหม <laughs> ขึ้นอยู่กับดวงนะครับขึ้นอยู่กับ CG <laughs> มีขึ้นอยู่กับ CG ด้วยเพิ่งเห็นว่าเป็นพระเอกเจ้าสมิงอะหล่อนะช่องดัน เหรอ <laughs> ปกติเห็นดันแต่นางเอกพระเอกไม่เห็นจะดันเท่าไหร่แต่คนเนี้ยหล่อดัน ดันไปโลดพระเอกช่องก็จะได้มีเยอะๆ นะครับ3นักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ช่อง7สีนะครับ เป็นไงบ้างผ่านไหมอยากให้ดังทั้ง3คนเลยนะครับ คุณวินก้องธรณินนะครับ ยูโรยศวัฒน์นะครับเข้มหัสวีนะครับ อันนี้ก็ตั้งโพสต์วันที่1มกราคมนะครับ2561นะครับวันปีใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับโอ้โห หลายๆคนก็ดัง ทะลุฟ้าแล้วนะครับอย่างพี่เข้มหัสวีเราพระเอกใหม่เข้มหัสวีช่อง 7 HD นะครับ มาพร้อมความสามารถหลากหลายด้านไม่ว่าจะเตะบอลต่อยมวยและอย่างอื่นอีกมากมาย นะครับเจ้าของอู่ซ่อมรถคนนี้หน้าตาดีจริงๆ เข้มหัสวีกับบทบาทไอดินหนุ่มหล่อเจ้าของอู่ซ่อมรถเรียกใช้บริการได้นะครับไฮโซสะออนช่อง 7 HD ความสุขครบรถกด 35 นะครับทีมเข้มทีมหัสวีนะครับ ตอนนั้นก็เริ่มก่อเกิดนะครับด้อมน้อยๆขึ้นมาแล้วนะครับด้อมหัสวีนะครับ นี่ครับรูปที่3มองเผินๆคล้ายสอนรามผสมอานัท รูปที่3นะครับคนนี้ <laughs> บางคนก็บอกว่าหน้าคล้ายไม้ภัทรเดชนะครับ อยากเอารถเข้าอู่ไปเช็คหม้อน้ำจังเลย <laughs> นะครับเข้มพระเอกใหม่ช่อง7สี วันนี้มาในหล่อเนี้ยบ มาแจกความคิดเล่นสดใสให้แฟนๆ รอพระเอกหน้าแบบนี้แหละถ้าสายโลหิตยังไม่ถ่ายจะให้เล่นเป็นพี่ไกล <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นสมัยเข้าวงการบันเทิงแรกๆนะครับแล้วก็ มีการทวิตนะครับพูดถึงพี่เข้มเรานะครับ นะครับตอนนั้นมีแนะนำละครใหม่ช่อง7เจ้าสมิงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ fitting แรกนะครับ ที่พี่เข้มเราได้รับบทบาทนะครับเป็นพระเอกหลังข่าวนะครับคู่กับ น้องทับทิมอัญญรินนะครับ ละครเรื่องเจ้าสมิง นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพแรกๆนะครับของวงการบันเทิงนะครับกับพี่เข้ม หัสวีร์เรานะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นกระทู้แรกๆนะครับที่พูดถึงพี่เข้มเรานะครับมีพูดถึงดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นการ first impression ใช่ไหมครับก็คือความรู้สึกแรกนะครับที่ได้พบสบตากับพี่เข้มเรานะครับ ก็นี่แหละครับการที่จะเป็นดารานะครับก็ต้อง รับได้กับทุกคอมเมนต์ใช่ไหมครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เข้ม หัสวีร์ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ก็สามารถเข้าไปครองใจแฟนๆด้อมหลายๆคนให้มาหลงรักและก็ตั้งเป็นด้อมหัสวีร์ด้อมเข้ม หัสวีร์กัน อย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวนะครับ ที่เขาเรียกว่าการเวลาพิสูจน์คน เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมไทเมอร์แห่งช่อง TIME กระแสต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็สามารถกดติดตามพร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกๆคลิปนะครับของเข้ม หัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์นะครับทางช่อง TIME กระแสของผมไทเมอร์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้อยากให้ทำคลิปอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ช่องได้เลยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ